ไม่ฉลาด หรือฉลาดไม่เพียงพอไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมไอ้กลโกงอะไรของฮุนเซนเอางี้แล้วกันเอาตรงๆเลย อ่านะฮะนะครับนะเข้าใจนะ นะครับมันไม่ใช่ถูกใจแหละแต่มันดูแล้วมันลักษณะมันมันไม่น่าไว้วางใจให้เป็นอ่านายกอ่ะจริงป่ะฟังแล้วพี่น้องว่าไงล่ะ นะครับอ่านะฮะ นะครับจุกรูนะครับ นะฮะนะครับอืมนะครับว่าไปครับ นะครับเนี่ย มีอะไรบ้างครับอืมนะมีอะไรถามอะไรครับ ใครเห็นด้วยครับวันนี้ดีใจกันนะวันนี้แบบพอบอกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมเฮเลย นะครับนายกจะโดนคดีไหมไม่รู้มันต้องดูกันต่อไปนะครับส่วนภูมิใจไทยรอดเลยครับนะศาลไม่รับนะนะรอดก็บอกแล้ว ภูมิใจไทยเขานี่อะไรนะ สีน้ำเงิน นะเพื่อชาตินะครับอืม เออนะครับมีอะไรบ้างนะครับอืมนะครับภูมิใจไทยก็รอดนะครับนะตามคาดสีน้ำเงินน่ะ นะครับนะเพราะนั้นเขาก็ทำอะไรเขาไม่ได้ หัวเฮออะไรต่างๆอะไรต่างๆนะทำอะไรเขาไม่ได้ตลาดหุ้นไทยเพิ่มเลยครับสิบเก้าจุดครับ นะพอไม่พอนายกคนนี้ไม่มีหน้าที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นอ่าดีเลยครับ ภูมิใจไทยใหญ่จริงๆไม่มีใครทำอะไรเขาได้อันนี้เรื่องจริงครับ นะครับแดงแพ้น้ำเงิน ก็อนาคตก็ลำบากก็พรรคเพื่อไทยก็แย่ลงไปก็พรรคน้ำเงินแม่งก็ใหญ่เอาใหญ่เอา นะครับอืม บิ๊กเต่าตรวจสอบจอห์นนี่มือปราบหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่ทราบจะดูข่าวว่าอย่างนั้นนะคือจอห์นนี่มือปราบเนี่ยหนึ่งเป็นคนดัง มีคนติดตามหลายล้านเพราะฉะนั้นคนก็ต้องหมั่นไส้ธรรมดา คนรักก็มีคนเกลียดตรงนี้คนเกลียดเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อธรรมดาแต่ผมเชื่อว่าจอห์นนี่ไม่น่าจะมีเรื่องทุจริตคดโกงอะไรนะ น่าจะเงินทองได้ได้มาจากทำมากิน อยากให้พี่เดชาคุยเรื่องเขากระโดงมีอะไรเขากระโดงมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรถ้ามีหลักฐานอะไรมันก็คงจะดำเนินการไปได้แล้วแสดงว่ามันมีช่องว่าง นะครับเรื่องเขากระโดงนะอืม อ่านะครับสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้อ่าเดี๋ยวก็มาทำงานต่อเพราะระบบผูกขาดอ๋อครับครับ สบายสบายนะ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องณัฐพรกล่าวหากกตเอื้อภูมิใจไทยเนวินเครือข่ายพัวพันขบวนการหัวเลือกสว ก็ต้องบอกว่าจุกรูก็ เครือข่ายน้ำเงินรอดแดงยับ หมดยุคแล้วแดงอืมนะครับยุคต่อไปก็เป็นยุคน้ำเงิน นะครับสบายๆกันนะครับพี่น้องครับอืม นะ นะครับนะแพทองธารขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือโกรธเรื่องนี้ขอยืนยันว่าทำเพื่อชาติ ผมไม่รู้ว่าชาติไทยหรือชาติเขมรนะ นะครับอืมนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ จบแล้ว นะจบแล้วลูกสาวทักษิณ นะครับอืมนะฮะ วันนี้ก็แม่งจะคงประมาณนี้แหละ นะ อืมภูมิธรรมปัดตอบรักษาการนายกมีอำนาจยุบสภาหรือไม่เมินมองเป็นเรื่องของนิติสงคราม นะ ทุกวันเนี่ยเราโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่มันไม่มีใครทำอะไรแพทองธารได้นะมันเกิด จากการกระทำของตัวเองเกิดจากความฉลาดที่ไม่เพียงพอของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างสะดุดขาตัวเองทั้งนั้น นะครับนะเกิดจากปากของตัวเองเกิดจากความที่ไม่ฉลาดไม่ทันคนเอาคนที่มันไม่ มีความรู้ความสามารถเพียงพอมาเป็นนายกก็แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับคืนอำนาจให้กับประชาชนยุบสภาดีกว่าหรือลาออก นะครับดีกว่าฮะ หาคนเก่งๆหน่อยผมเชื่อในพรรคเพื่อไทยคนเก่งๆเยอะแต่ ไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจของนายใหญ่ นะครับกรรมเจอการกระทำนะครับอืม เขมรจะจบยังไงเขมรก็ปล่อยแม่งไปนะวันๆแม่งก็นะอ่าปล่อยข่าวเท็จทั้งวันน่ะ อย่าไปฟังไอ้พวกเขมรนะวันๆไม่มีหาอะไรเลย นะมันทำอะไรประเทศไทยไม่ได้อย่าไปฟังมันเลยเหม็นขี้ฟันมันพูดอะไรทั้งวัน นะครับอืมอืม นะอ่านะฮะว่ากันไปครับพี่น้องครับ